โย่ แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย เอ เซ ซี Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย นี่ไงของดี เอ เซ ซี เว้ยแจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย เอ เซ ซี Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบย นี่ไงของดี เอ เซ ซี เว้ยท่อเทอร์โบกล่องแดมเพิ่มแรงมาจะโบเล็กโบใหญ่การันตีด้วยเวลาจัดทรงลงล้อสีฉ่ำแห้งช้ามีตังมาอย่างเดียวอยากเฟี้ยวว่าเลี้ยวมา ทองที่คุณใส่ถูกกว่าอะไรที่ผมแต่งไม่ได้โม้ผมของจริง คุณจะขิงหรือคุณจะแข่ง
ครับผมสวัสดีฮะ
ที่ได้
เจอกันอีกแล้วครับกับน้าแจ่ม เอ เอส ซี นะครับน้าแจ่มแหลมจุงเบย Channel น้าแจ่ม เอ แซด ซี Asset Car Color นะครับ วันนี้นะฮะ พบกับเจ้า Tesla กันอีกแล้วนะครับ จากที่มีหลาย ๆ episode นะฮะ ที่ผมนำเสนอกับเจ้า Tesla Model สาม Performance คันนี้ เที่ยวนี้นะครับ มากับคันใหม่ล่าสุดของผมนะฮะ เป็น Tesla Model สาม Performance ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันแรกในประเทศไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะถูกตกแต่งนะครับ Modify เพิ่มเติมก็ต้องรีบนะฮะ จับมาปะทะนะครับ กับเจ้ารถหลาย ๆ คันที่เขาบอกว่าแรงนะครับ ราคาเนี่ยบางคันก็โอ้โหมูลค่ามหาศาลนะครับนะครับ วันนี้ผมจัดมาให้ทั้งหมดนะฮะรวมมูลค่าที่เห็นเนี่ยมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยนะครับ เริ่มตั้งแต่นะฮะปะทะคันแรกเลยก็คือ Tesla Model สาม Performance นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ กับเจ้า Tesla Model สาม Performance ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คันต่อไปก็เป็น Benz นะครับ ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ โอ้โห คันนี้ก็แรงแล้วก็มีคนใช้กันเยอะมากๆ ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของประเทศไทยอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ แล้วก็มี Porsche นะฮะ Porsche นะครับ เก้าเก้าสอง Carrera S โอ้โห รุ่นนี้ก็บอกเลยว่า ฮอตฮิตกันจริงๆนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นรถเก่าของผมเองนะฮะก็ตามไปเรียกเจ้าของใหม่บอกมา มา มาลองกับรถไฟฟ้าหน่อย มาลองกับรถใส่ถ่านหน่อย เพราะนั้นนะครับ คันต่อไปนะครับ พลาดไม่ได้เลยกับ Lamborghini นะครับ ผมจัดเจ้า Gallardo นะฮะ เปิดประทุนมาด้วยนะครับ หนึ่งคันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Lamborghini นะครับ Huracan นะฮะ มูลค่า ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ แล้วก็ปิดท้ายไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า McLaren นะครับ เจ็ดหกห้า แอล ที ที่บอกเลยว่ามูลค่าร่วม ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ คันนี้ส่งตรงมาถึงประเทศไทยน่าจะเป็นคันที่สองของไทยนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอออกตัวก่อนว่าวันนี้การนัดหมายเนี่ยเขาเรียกว่าโทรเช้าบ่ายเจอกันทันที เพราะนั้นงานเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นงานเลยเขาเรียกว่านัดมาลองกันแบบฉุกเฉินดีกว่านะครับไหนๆก็ตอนแรกเรากะว่าจะลองแค่เพียงเก้า Tesla ตัวใหม่กับตัวเก่าเท่านั้น ยกหูหาพวกยกหูหาเพื่อนยกหูหาคนรู้จักมาไหมมาไหมมาไหมกลายไปวันนี้นะครับหกคันนะครับมาแบบนัดหมายแบบฉุกเฉินนะครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแต่ออกตัวกันนะครับว่าหนึ่งผมลองเนี่ยหนึ่งรอบนะฮะ หนึ่งรอบไม่มีแก้ตัวสองนะครับมีการจับเวลาให้ด้วยแต่นี่การจับเวลาต้องบอกออกตัวก่อนนิดนึงนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับบางท่านก็ไม่ใช่นักขับครับไม่ใช่นักขับพื้น track นะครับก็ไม่ได้มีการ coating นะครับเพราะนั้นเวลาเนี่ยเรียกว่าคร่าวๆนะครับอาจจะไม่เป๊ะกับสเปคที่รถคันนั้นๆวิ่งได้จริงในเวลาปกตินะครับถือว่าครั้งเดียวเราไม่มี test นะครับเราถ่ายเสร็จปุ๊บตัดมาให้คุณชมกันเลยนะครับไปดูก่อนเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะคู่แรกนะครับ Tesla Model สาม Performance ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบ เข้าเส้นฮะโอ้โหเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าคันไหนใครขับนะฮะโอ้โหดูนะฮะมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ รถกำลังเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ รถเข้ามาแล้วนะฮะโอ้โหคนปล่อยตัวนะครับนี่เราเราก็เรียกมานะฮะปล่อยตัวนะครับน้องกำไลนะฮะ คันซ้ายนี่เป็น Track A นะครับ Track A ซ้ายมือนี่เป็น Tesla Model สามนะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะ นะครับขับโดยน้องโบวูนะฮะ เอ แซด ซี นะครับ คันขวานี่แจ่มเองฮะแจ่มเองตามสเปคโรงงานเนี่ยก็บอกว่าเร็วกว่ารุ่นเก่าประมาณจุดสองวินะครับโอ้โหนี่เราเห็นพร้อมกันนะฮะระหว่างผมกับพวกคุณนี่เห็นพร้อมกันออกตัวแล้วไปไปแล้วโอ้โห Track A ออกตัวไปได้เร็วกว่าฮะ Track A ออกตัวไปเร็วกว่านิดนึงครับโอ้โหแต่ Track B อาศัยความเก่าฮะขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วฮะโอ้โหดูฮะ โอ้โหไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้แจมโอ้โหเข้าเส้น เข้าเส้นไปแบบฉิวเฉียดนะครับต้องดูที่กล้องนะฮะต้องดูที่กล้องนะครับเดี๋ยวก็ดูที่เวลานะฮะ เข้าเส้นไปแบบฉิวเฉียดนะครับความเร็วปลายเข้าเส้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยความเร็วเข้าเส้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับส่วนตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้าเส้นไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกว่ารถแทบจะวิ่งเท่ากันเลยทีเดียวออกตัวเนี่ยนะครับคันซ้ายเนี่ยหกสิบฟุตเนี่ย สองจุดศูนย์ นะครับนะครับผมจะบอกวิธีการดูส่วนคันขวาเนี่ยผมขับเนี่ยออกตัวไป หนึ่งจุดเก้า นะฮะออกตัวดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับโอ้โหเป็นไงฮะ ปรากฏว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เข้าเส้นเร็วกว่าครับโอ้แต่เร็วกว่าแบบว่าต้องดูจากกล้องกันเลยนะฮะต้องดูจากกล้องกันเลยนะครับ นะฮะอ้าวไปดูคันต่อไปครับ โอ้โหก็ตามสเปคนะฮะที่ที่รู้กันไว้คือตามสเปคเขาบอกแล้วว่าเจ้าตัวใหม่เนี่ยแรงกว่าตัวเก่านิดนึงนะครับแต่ทีนี้ ด้วยที่ว่า พื้นสนามอย่างที่บอกนะฮะแทบจะวิ่งคู่กันเข้าเส้นไปเลยนะครับทั้งๆที่ คัน Track A นี่มีเบรกใหญ่ด้วยนะไปดูคู่ต่อไปครับโอ้โหไปเราไปชมกันเลยฮะมาแล้วฮะ เข้ามาแล้วคู่ที่สองเนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง Tesla นะฮะ Benz นะฮะ สี่สี่สาม เอ เอ็ม จี Coupe คันนี้นะครับสเปคสองคันนี้ผมบอกเลยฮะแรงม้านะครับที่แจ้งมาเนี่ยอยู่สี่ร้อย น่าประมาณสี่ร้อยหกสิบกว่าแรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยผมไม่แน่ใจศูนย์ทางสเปคโรงงานเคลมมานะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับวิ่งกันอยู่ที่ สามจุดหก วินะครับสำหรับสเปคโรงงานแรงม้าเนี่ยเคลมอยู่ที่สามร้ ร้อยเก้าสิบ กว่าม้านะครับ ขับ สี่ ล้อนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย เดี๋ยวมาดูครับ ลงสนามคู่กับเจ้า Tesla นะครับ ที่มีถึง สี่ร้อย กว่าม้านะครับ รถไฟฟ้าแต่อัตราเร่งนะครับ ตามสเปค Tesla เขาบอกแรงกว่า เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นยังไง เข้าเส้นแล้ว ปล่อยตัวไปแล้ว โอ้โห ออกตัวพร้อมกันเลย ออกตัวดีทั้งคู่ โอ้โห Tesla Tesla ขึ้นเลย Tesla ขึ้นแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันถึง สองร้อย เมตรเลยนะฮะ แค่ร้อยกว่าเมตรนี่ Tesla โดดปึ๋ง แทงยาวเลยครับ แทงยาวเลย เข้าเส้นไปแบบ ไม่ต้องใช้ภาพ slow motion เลยครับ น่าจะมี สองถึงสาม คันรถนะฮะ จบเลยนะฮะ เวลาที่เข้าเส้นไปนะครับ Tesla ยังคงวิ่งที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับ เข้าเส้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเท่าเดิมคงที่นะครับ ศูนย์ หกสิบ ฟุต หนึ่งจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเจ้า ซี สี่สาม นี่ หกสิบ ฟุต สอง กว่ากว่าออกตัวไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะไม่มีความชำนาญในพื้นสนามนะครับ ความเร็วตีปลายเข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ถ้าออกตัวดีอาจจะเร็วกว่านี้สักนิดนึง โอ้โห แต่พอลอยตัวแล้ว Tesla ชูตตั้งแต่ หกสิบ ฟุตเลยครับ นะครับ คู่ที่สองก็ให้ไปกับเจ้า Tesla Model สาม Performance อีกแล้วนะครับผม โอ้ย มาฮะ ต่อไปครับ คู่นี้เดือดฮะ คู่ที่สามนะครับ คู่ที่สาม คู่นี้เดือดเลยนะครับ Tesla Model สาม Performance ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปะทะ Porsche Porsche เก้าเก้าสอง Carrera S โอ้ คันนี้นะครับ ราคาเนี่ยผมบอกเลยนะฮะ เจ้าคันสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่า Full Spec นะฮะ สิบห้าจุดสาม ล้านนะครับ นะครับ สิบห้าจุดสาม ล้านนะครับ มีออปชันที่เพิ่มเติมมาพอสมควร แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าม้านะครับ สเปคโรงงานเคมศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ก็ สาม วิกว่าๆเหมือนกัน ความเร็ว quarter mile เนี่ย สเปคโรงงานก็ สิบเอ็ด วิกว่าๆเหมือนกันนะครับ แต่ไปขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ทีนี้เนี่ย เจ้าคัน Porsche เนี่ยมี Launch Control ครับ ออกตัวมีระบบช่วยในการออกตัว เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าระหว่างเจ้ารถไฟฟ้า น้องโบขับเหมือนเดิม จุ่มอย่างเดียว แอร์เย็นๆ กับ Carrera S นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเองนะครับ ออกตัวเปิดระบบ Launch Control นะครับ ครบทุกระบบ เคยมีคนทดสอบรถรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ระหว่าง Carrera S กับ Tesla ปรากฏว่า Tesla เนี่ยสวน Carrera ไปถึง สอง คันรถ ซึ่งผมเคยดูแล้วผมว่าน่าจะผิดพลาดที่การขับ เพราะฉะนั้นวันนี้คู่นี้ผมขอเป็นแบบอยากลองให้เห็นเลย เพราะสเปคโรงงานมาเนี่ยสองคันนี้เรียกว่าอัตราเร่งเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ ทีนี้ผมขอขับเองกับเจ้า เก้าเก้าสอง เพราะว่าผมมีความเคยชินกับรถรุ่นนี้อยู่ ส่วนเจ้า Tesla นะครับ เด็กป สี่ ก็ขี่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจัดไปลองดูครับเข้าเส้นมาแล้วฮะ คุณกำไรปล่อยเหมือนเดิม ออกตัวไปแล้ว Tesla ขึ้นครับ โอ้โห ขึ้นไปเกือบหนึ่งลำ ออกตัว Tesla ขึ้นไปหนึ่งลำเลยครับ ขึ้นไปหนึ่งลำไปถึงกลาง โอ้โห โอ้โห พอกลางเส้น กลางเส้นมาแล้ว โอ้โห พอดันยาวปุ๊บ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้พอกลางสนามพอชชูดเลยครับ พอชชูดเลยครับ ออกตัวเนี่ยเรียกว่าแทบจะคู่กันไปเลยแต่หกสิบฟุตเนี่ยนะครับในช่วงร้อยเมตรไอ้ห้าสิบเมตรแรกเนี่ย Tesla ขึ้นมาถึงหนึ่งลำเลยนะฮะนะครับหกสิบฟุตออกดีทั้งคู่ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ นะครับ นะครับเวลาเนี่ยเข้าเส้นไปที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะฮะ Tesla สิบเอ็ดจุดเก้า แต่ปรากฏว่าเจ้า Porsche เนี่ย สิบเอ็ดจุดแปด ถือว่าใกล้เคียงสเปคโรงงานที่เคลมมานะฮะ นะครับถือว่าใกล้เคียงกับสเปคโรงงานเพราะสเปคโรงงานเคลมมา สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ quarter mile นะครับผมขับไป สิบเอ็ดจุดแปด ส่วนเจ้า Tesla Model สาม Performance เนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับโรงงานเคลมมาเรียกว่าโอ้โหกล้องนี้ต้อง slow motion ดูกันอีกรอบหนึ่งฮะดูกันชัดๆนะฮะเห็นเลยครับว่า Porsche เนี่ยค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานะครับ ด้วยความที่รถเนี่ย ความเร็วเริ่มสูงกว่าจะเห็นเลยนะครับว่าเข้าเส้นเนี่ย Tesla วิ่งเท่าเดิมคงที่ความเร็วเข้าเส้นหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมเท่าเดิม แต่เจ้า Porsche เนี่ยความเร็วเข้าเส้นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงว่าถ้ากดไปยาวกว่านี้นะครับ เจ้า Carrera S เนี่ยจะยิ่งสวนเจ้า Tesla ยาวยืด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 ออกไปเรื่อยๆนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ คู่ต่อไปนะครับคู่ที่สี่นะครับโอ้โหคันนี้เจอรถ Supercar นะฮะนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะเราโทรกันตอนเที่ยงนะฮะบอกคุณบอยสติ๊กเกอร์ครับเฮ้ยมาสนามหน่อยนะฮะบอกเลยว่าโดนต้มมานะฮะคันนี้บอยเขามีถ่ายรูปรถสวยๆที่สนามมาไหมบอยรับสายฮะไปครับพี่ไปครับพี่สวยจะไปถ่ายรูปพี่ไปครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยจับมาเชือดเลยนะฮะเจ้ากาลาโดนี่บอกเลยนะครับสนนราคาในมือสองตอนนี้เนี่ยโอ้โหตัวนี้นี่ยังอยู่กันประมาณ แปดเก้า ล้านนะครับนะครับสเปคนี่คือเครื่อง วี สิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเครื่อง วี สิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ออกตัวไปแล้วโอ้โหออกตัวพร้อมกันเลยฮะ โอ้โหแค่ออกตัว Tesla ยืด Tesla ยืด Tesla ยืดไปแล้วยืดไปแล้วโอ้ยคนขี่ Tesla สะใจมาก โอ้โห ยาวไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่า Tesla ดันออกตัวดีอีก เที่ยวนี้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างหกสิบฟุต หนึ่งจุดเก้า เวลา สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ โอ้โห ความเร็วเข้าเส้นโอ้ Tesla ยังคงวิ่งเหมือนเดิมนะครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดเก้า นะครับเวลา สิบเอ็ดจุดแปด quarter mile ความเร็วปลายเท่าเดิมเป๊ะทุกอย่างหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่เจ้าการิอาโดเนี่ยโอ้โหพอลอยตัวไปแล้วนะครับช้านะครับ เวลาเข้าเส้นเนี่ย สิบสองกว่าก็ถือว่าเร็วนะฮะก็ถือว่าเร็วถือว่าโอ้โหคนขับขับได้ดีนะครับเพราะว่าในในกาลาโดเนี่ยระบบเกียร์ยังค่อนข้างช้าอยู่แล้วก็รถไม่เคยมาวิ่งสนามเลยนะครับ ไฟท์ที่สี่นะครับผู้ชนะตกเป็นของ
Very sweet little
Tesla Model สาม Performance อีกแล้วนะครับ โอ้โหรถวิ่งคงที่ทุก run นะครับ
now
นะครับ
together
คันต่อไปเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เจอกับเจ้า Lamborghini Huracan นะครับ หกร้อยสิบ แรงม้า ขับ สี่ ราคา ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ
scratch
ปะทะกับรถไฟฟ้า
wherever I
Tesla Model สาม Performance คันนี้ผมขับเองนะฮะ
home.
บอกเลยเปิดระบบ Launch Control เต็มระบบนะครับ รถคันนี้เนี่ยเคยวิ่งอยู่เห็นเวลากันอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาลองว่าเจ้า Tesla จะสู้ไหวไหม น้องโบขี่เหมือนเดิมนะครับ ไปชมกัน เข้าเส้นมาแล้วนะฮะ ฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อย
Literally
โอ้โห ขู่กันเต็มที่นะฮะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้านนะครับปะทะรถไฟฟ้า โอ้ย ออกตัวแทบจะพร้อมกันนะฮะ โอ้โหแต่โดดเลย ออกตัวก็ ออกตัวโดดไปเลยครับ Lamborghini ชนะขาด
driving to it.
ยาวๆ
Crazy.
โอ้โห ยาวๆเลยครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ สู้ไม่ได้จริงกับ Lamborghini Huracan นะครับ
Drive-in movie theaters
กดหกสิบ ฟุตไป หนึ่งจุดแปด ความเร็วนะฮะ เข้าเส้น สองร้อย กว่า เวลา quarter mile สิบเอ็ดสอง นะครับ นะครับ จริงๆแล้วเจ้าคันส้มเนี่ย <laughs> เคยขับอยู่ สิบ กว่านะครับ ส่วน Tesla ยังคงเหมือนเดิมนะครับ วิ่งคงที่เหมือนเดิม
Somewhere on the
คันสุดท้ายวันนี้มาแล้วนะครับกับ
uh,
Mclaren เจ็ดหกห้า แอล ที มูลค่าร่วม ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ
social
รถรุ่นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยเห็นมาวิ่งอยู่ที่สนามเนี่ย
You've been on my
น่าจะเป็นของคุณเบียร์ใบหยกเคยวิ่งไว้นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่สองฮะโอ้โหเราก็รีบโทรบอกเจ้าของคือคุณแพนนะครับ มาลองหน่อยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะไหนๆก็มีรถราคาขนาดนี้มาแล้วเนี่ย ผมเองก็จะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแจ่มขอลองก่อนสักรอบนะฮะว่า feel ของเจ้ารถราคาร่วม ห้าสิบ ล้านเนี่ยเขาบอกแรงมากๆ hypercar ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร แจ่มขอลองสักหนึ่งรอบครับนี่นะฮะวันนั้นดูแจ่มขี่เล่นๆก่อนหนึ่งรอบเข้ามาแล้วนะครับนะฮะเข้ามาแล้วขอลองหน่อยหน่อยสินี่ฮะที่เห็นข้างๆนี่เจ้าของรถนะฮะก็มานั่งปรับหน่อยแล้วโอ้โหโหมดเยอะมากโหมดเยอะมากๆนะครับเมื่อกี้ออกตัวไม่ค่อยดีโอ้โหระบบมันเยอะมากเขาเรียกว่ารถไม่เอา track track ไม่เอารถเลยครับสนามลื่นมากกับรถแรงม้าขนาดนี้นะครับฟรีไปถึงปลายเส้นแล้วก็ระบบป้องกันเนี่ยพอถึงปลายเส้นพอรถเริ่มฟรีมากๆนะครับก็มีการบล็อกนะฮะ เวลาที่เห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยสิบเอ็ดนี่คือรถเนี่ย ยกคันเร่งตั้งแต่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับแล้วไหลเข้าเส้นไปนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าวิ่งได้เต็มๆต้องมีเก้าวินะคันนี้อันนี้บอกเลยนะครับจากที่วันนี้ผมขอบอกเลยว่าวันที่ไปขับเนี่ยนะฮะรถเนี่ยบล็อกเยอะนะครับพอถึงกลางๆเส้นพอสนามลื่นเนี่ยนะครับรถเนี่ย traction ทำงานแล้วแล้วก็เหมือนไม่ให้เราเหยียบเต็มเหมือนกับเราต้องไหลเข้าเส้นไปคิดดูครับว่าไหลเข้าเส้นไปยังวิ่งสิบเอ็ดนะครับเพราะนั้นลุยเลย แมคลาเรนออกตัวไปก่อนนะออกตัวเร็วกว่า โอ้โหน้องโบน่าเสียเลยน้องโบโดนโดนไปแล้ว โอ้โหห่าง ห่างมาก โอ้โหฮะเรามาดูเรื่องเวลาครับเราจะเห็นนะครับว่าเข้าไปห่างมากเวลานะครับแมคลาเรนเนี่ยความเร็วเข้าเส้นเนี่ยถึงสองร้อยสามสิบกว่าโอ้โห นะครับวิ่งสิบเอ็ดกว่าแล้วรถนี่คือยกเข้าเส้นนะอย่างที่รู้ว่ารถเนี่ยติด traction ก่อนที่เข้าเส้นนะครับเข้า safe นะฮะโอ้โหเร็วมากๆส่วน Tesla เนี่ยยังคงวิ่งเหมือนเดิมนะครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดเก้า ความเร็วเข้าเส้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเวลาสิบเอ็ดกว่าคงที่เหมือนเดิมแต่สู้ไม่ได้จริงนะฮะคันที่คู่ที่หกเนี่ย เจ้าแมคลาเรนก็มอบความพ่ายแพ้กับ Tesla Model สามไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโอ้โห แล้วคิดดูถ้าไปยาวๆเนี่ยมันจะไปไกลขนาดไหนนะครับบอกเลยนะฮะถ้ารถลงพื้นดีๆเนี่ยรถคันนี้นี่ต้องมีเก้าวินะฮะผมบอกเลยต้องมีเก้าวินะครับมาดูคู่สุดท้ายฮะอันนี้แถมนะครับแถมนะครับวันนั้นผมไลฟ์สดอยู่แล้วผู้คนเรียกร้องกันมาก เจอกันหน่อยครับระหว่างเจ้า Lamborghini นะฮะ Huracan นะครับจับคู่กับ McLaren เจ็ดหกห้า นะครับเรียกว่าคู่กระชับมิตรนะฮะ ถ้าแมคลาเรนนะฮะปลายเส้นยังคง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
นะครับตัดอยู่เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ
แป๊บนึงนะรอนะแป๊บนึงนะ พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
ชัยชนะต้องเป็นของ Huracan แน่นอนนะฮะเข้าเส้นมาแล้วนะครับยี่สิบสาม
โอเคพร้อมนะครับ พร้อมแล้วจ้า
ยี่สิบสี่ล้านปะทะสี่สิบแปดล้านนะครับสองเท่า โอ้โหมาแล้วถึงเส้นแล้วฮะถึงเส้น เข้าไปแล้วใครเข้าใครเข้า Huracan เข้าแล้วครับขอดูภาพช้าอีกทีโอ้ขอดูภาพช้าอีกทีนะครับ เข้าไปที่เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เหมือนเดิม หกสิบฟุต หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนแมคลาเรนออกตัวช้านะฮะออกตัวช้าไปหน่อยเข้าเส้นไปที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ขอดูความเร็วเข้าเส้นนะครับเพราะว่า ผมขับมาเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่าเจ้าแมคลาเรนเนี่ยมาแบบพายุเลยนะฮะ มาแบบพายุเลยโอ้โหดูดิความเร็วเข้าเส้นแมคลาเรนสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ Huracan สองร้อยสิบเก้าความเร็วสูงกว่าแต่มาถึงช้ากว่าถ้าขับต่อไปอีกยาวๆผมบอกเลยนะครับ เจ้าเจ็ดหกห้าเนี่ย จะยืด Huracan ไปกันแบบยาวๆไปเลยนะฮะนะครับนะครับเวลาดูเวลาเนี่ยดูที่ความเร็วปลายเราจะรู้ว่ารถเนี่ยมันส่งมาแบบไหนนะครับผมจะสอนวิธีดูเวลาบอกเลยนะฮะ ว่าเจ้า เจ็ดหกห้าเนี่ยถ้าตั้งลำได้นะฮะจับพื้นแล้วนะฮะน่ากลัวมากๆนะครับแต่ด้วยข้อดีนะครับของเจ้า Huracan ที่เป็นรถขับสี่นะครับนะครับได้เปรียบกับสนามที่ไม่พร้อมแบบนี้นะครับส่วนใครดูแล้วเนี่ยเกิดกิเลสไหมอยากจะสงสัยกับเจ้ารถไฟฟ้าเจ้า Tesla เนี่ยว่าซื้อมาแล้วมันจะเป็นยังไงคุณต้องไปลองครับดูคลิปผมเนี่ยนะฮะอาจจะรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะแรงหรือมันอาจจะไม่แรงก็ได้แต่อยากให้ทุกคนนะครับเห็นลองไปลองสัมผัสดูนะครับว่างๆโชว์รูมไหนก็ได้ลองไปลองดูครับผมไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องไปลองที่ไหนหรือใครอยากรู้จักผมนะครับแวะมาที่ร้านผมก็ได้นะครับนะครับอยู่ที่ถนนสงประภาดอนเมืองนะครับร้าน Asset Car Color เข้ามาคุณจะเห็นป้ายชัดๆโลโก้อย่างนี้นะครับมาลองพูดคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าหรือซื้อมาแล้วจะแต่งหรือซื้อมาแล้วไม่แต่งนะครับอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดูในคลิปบางทีมันอาจจะไม่ได้อรรถรสลองแวะมาที่ผมนะครับ เอ ซี นะครับ เอ ซี Original นะครับสงประภาดอนเมืองผมใช้เจ้า Tesla อยู่นะครับมาลองขับดูมาลองนั่งกันดูแลกเปลี่ยนทัศนคติกันดูก็ได้นะครับลองแวะมานะฮะส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับใครที่ถูกใจอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Channel ของผมด้วยนะฮะนะครับล่ำลาไปก่อนกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจเหล่านี้นะฮะผมก็จะได้หารถเฟี้ยวๆนะครับมาลองให้พวกคุณได้ชมกันอีกนะครับวันนี้ลาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีคร
เบัยแหลมจุงเบย
บ
เอ เอส ซี Original แจ่มจุงเบยแหลมจุงเบยนี่ไงของดี เอ ซี เว้ย